สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเด่นบน เทียบชนกัน2สูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับเทียบชนกัน2สูตรนะครับ สูตร ที่1นะครับกับสูตรที่2ตัวเดียว งวดที่จะถึงนี้ นะครับสูตรเด่นบนตัวเดียวเนี่ยสูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ย มันชนกันนะสมาชิกนะชนกันแค่ตัวเดียว นะครับ ทุกงวดนี้มันไม่ชนกันมันมาชนกันงวดนี้งวดที่3เนี่ย1นอกนั้นไม่ชนเลยนะแล้วก็งวดที่จะถึงนี้ก็ชนนะครับส่วนจะชนกันตัวไหนนะครับก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดที่ทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับชนตัวเดียวเลยงวดนี้ นะ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับเด่นบนสูตรที่1กับสูตรที่2นะเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะจับเทียบชนให้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเด้อเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ <coughs> สูตรนะครับเด่นบนเทียบชนกัน2สูตรสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับย้อนให้ดู นะครับ7งวดเลยนะครับ เป็นสูตรระยะยาวเลยนะครับเดินมา7งวดรวดนะครับ งวดแรกนะครับสูตรนะครับเด่นบนตัวเดียวนะครับได้เลข1ฮะสูตรที่1สูตรที่2เด่นบนตัวเดียวได้เลข8ฮะ มันไม่ชนกันฮะอันนี้สูตรที่1อันนี้สูตรที่2 สองสูตรนี้ไม่ชนกันฮะ ผลออก4 8 1นะครับสูตรที่1นี้1มาที่หลักหน่วยบนสูตรที่2 8มาที่หลัก10บน ก็เข้าที่ นะครับ10หน่วยบนฮะงวดแรก2สูตรครับ มาต่อกันงวดที่2นะครับเด่นบนเทียบชนกัน2สูตรตัวเดียวนะครับ สูตรที่1ฮะเด่นบนได้เลข5ฮะ สูตรที่2เด่นบนได้เลข8ฮะผลออก5 9 8นะครับ สูตรที่1นะครับเลข5มาที่หลักร้อยนะ สูตรที่2เลข8มาที่หลักหน่วย งวดนี้ มาหลักร้อย กับหลักหน่วยนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับถ้าพูดถึงสูตรมันไม่ชนกันเอ้ยสมมติ สองสูตรนี้มันไม่ชนกันนะครับ ถ้าสูตรมันมาถ้าสูตรมันไม่หลุดนะครับ ก็จับง่ายฮะ เลขไม่ชนกันเนี่ยจับง่ายเลยเป็นคู่โต๊ดนะ มาได้ทุกหลักนะฮะ ก็หาอีกตัวหนึ่งมาเสียบใส่อะไรประมาณนี้นะสมาชิกนะถ้าอันนี้ผมพูดถึงถ้าสูตรมันไม่หลุดนะครับ ก็แจ่มเลยนะครับเอามาต่อกันงวดที่3งวดที่3นะฮะเด่นบนตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข1ฮะ สูตรที่2นี่ก็ได้เลข1ฮะ เทียบชนกัน2สูตรนะครับงวดนี้มันชนกันนะที่เลข1ตัวเดียวเลยนะครับ พอออก116อ่ะงวดนี้1นะครับมาทั้ง2ตำแหน่งฮะก็คือหลักร้อยกับหลัก10เลยฮะชนกันตัวเดียวเลข1มาที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับ อันนี้ถูกงวดที่1งวดที่2งวดที่3นะถูกเป็นงวดที่3 3งวดรวดแล้ว นะ เอางวดต่อมาฮะสูตรเด่นบนตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข0นะ สูตรที่2ได้เลข6นะครับผลออก690นะผลออก690ก็เลข0นะมาที่หลักหน่วยบน เลข6มาที่หลักร้อยบน ก็ วันนี้มาที่หลักร้อยฮะกับหลักหน่วยบนนะครับ2สูตร อ่ะวันนี้วันที่14นะฮะสมาชิกนะอีก2วันหวยก็จะออกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันที่15นะครับมีนัดกันกับชุดสรุปประจำช่องแอดทรนักคำนวณก็คือในกระดาษแผ่นเดียวผมจะเขียนใส่กระดาษแผ่นเดียวกันเลยนะฮะ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมเจาะเด่นบนเด่นล่างให้พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างอย่าลืมนะฮะวันนี้มาดูเด่นบนผมให้วิ่งตัวนี้เลยงวดนี้นะครับให้วิ่งสูตรนี้นะครับมันไปชนกับอีกสูตรหนึ่ง นะครับมันไปชนกับอีกสูตรหนึ่งที่มันเดินดี นะครับ ส่วนจะชนกันตัวไหนนะครับเดี๋ยวดูให้มันจบแล้วกันนะครับสมาชิกนะ เอางวดที่5นะครับงวดที่5สูตรที่1เด่นบนนะครับได้เลข9ฮะ ตัวเดียวฮะ สูตรที่2ฮะเด่นบนตัวเดียว ได้เลข5ฮะ ดอก5 9 3นะครับสูตรที่1เลข9มาที่หลัก10บนนะสูตรที่2เลข5นะครับมาที่หลักร้อยบน นะครับ ก็ วันนี้เข้าที่100กับ10บนฮะถูกเป็นงวดที่5ถูกเป็นงวดที่5ตามสูตร มาต่อกันงวดที่6ครับ งวดที่6นะครับ <coughs> โทษทีครับ งวดที่6สูตรเด่นบน ตัวเดียวนะครับเทียบชนกัน2สูตรนะสูตรที่1ครับได้เลข5ฮะ สูตรที่2ครับได้เลข4นะครับ ผลออก5 0 4ผลออก5 0 4สูตรที่1ครับ เลข5นะครับมาที่หลักร้อยนะครับสูตรที่2เลข4นะมาที่หลักหน่วยนะครับ ก็มา ที่ดูดีๆนะสมาชิกนะ มันชอบมาตำแหน่งไหนเลข2ตัวนี้ มีงวดนี้มาที่10หน่วย นะครับ มีงวดนี้มาที่10หน่วยบนนอกนั้นมา10มา100กับหน่วยมา10กับ100มา100กับหน่วยมา10กับ100อันนี้มา100กับหน่วยอีกฮะสมาชิกนะ ครับดูดีๆก็แล้วกันนะครับอันนี้พูดถึงตามสูตรนะครับถ้าสูตรไม่มางวดที่จะถึงนี้ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ที่นี้ด้วย นะตามสูตรก็มาแบบนี้นะครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่โทษทีฮะงวดที่ผ่านมาสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข5ผลออก5 0 9สูตรที่1มาที่หลักหน่วยฮะเลข3สูตรที่2เลข5มาที่หลักร้อยฮะมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยอีกฮะ ชอบมาหลักร้อยกับหลักหน่วยจริงๆเลยนะครับ ถูกครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะดูวิธีคิดวิธีทำ เนี่ยวิธีทำนะครับ สูตรที่1วิ่งบนนะครับตัวเดียว กับสูตรที่2นะครับ วิ่งบนตัวเดียวเหมือนกันมาดูสูตรที่1กันก่อนวิธีทำนำหลัก หมื่นหนึ่งครั้ง บวกร้อยบน1ครั้ง บวกหน่วยบน1ครั้งครับ บวก10ล่าง1ครั้ง ครับ แล้วก็บวก103ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก6 6ที่ครับเอาบวกกันดูฮะ3บวก5นะครับ ลงท้ายด้วยเลข3บวก5ลงท้ายเลข8ครับ8บวก3ลงท้ายเลข1 1บวก8ลงท้ายเลข9 9บวก7นะครับ9บวก7ลงท้ายด้วยเลข6ฮะ6บวก6นะครับลงท้ายด้วยเลข2ครับสมาชิกนะเลข2นะพิจารณาเอาสูตรที่1นะครับ เอามาต่อกับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 <coughs> สูตรที่ 2วิธรรมฮะนำหลักหน่วย นะครับ นำหลักหน่วย บนเฮ้ยไม่ใช่โทษทีฮะนำหลักพัน นะครับนำหลักพันหนึ่งครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก3ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก ร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่นะครับเอาบวกกันดู4บวก7ลงท้ายเลข1 1บวก7ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5 5บวก6ลงท้ายเลข1 1บวก1ลงท้ายเลข2อ่ะมันที่ผมได้เกริ่นไว้นะ ชนกันที่เลข2ครับวันนี้2ทั้ง2สูตรเลยนะครับวิ่งบนตัวเดียวเทียบชนกัน2สูตร วันนี้ชนตัวเดียวนะครับสมาชิกนะเลข2มันจะมาหรือเปล่าดูดีๆนะครับ เลข2ไม่ติดฝุ่นเลยไม่มีเลข2มาเลยฮะ นะช่วงนี้นะ3ตัวบนเนี่ย110หน่วยบนไม่มีเลข2ติดเลย มันจะมาไหมฮะงวดนี้เลข2เนี่ย นะครับถ้ามาก็ถือว่า ดีฮะ นะครับถ้าไม่มาก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะเพราะงวดนี้ผมชอบเลข2ซะเหลือเกินนะงวดประจำวันที่ 16/7/67 นะครับถ้าชอบมันผมก็จัดนะครับ ถ้าไม่ชอบมองผ่านพรุ่งนี้ผมก็จะให้เด่น2นี่นะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับเด่นบนเทียบชนกัน2สูตรวันนี้ชน2ตัวเดียวทั้ง2สูตรเลย นะครับขอบคุณครับ